เรามีเป้าหมายชัดเจนเรานู่นตั้งไว้ให้ไกลและสูงมาก ถ้าเรารู้ตัวเองนะว่าเราเราสัมผัสมันแล้วเราหลงไหลมันแล้วไปปุ๊บมาจะลองให้พอมันก็ไม่ได้ เราลงมือทำก่อนแล้วค่อยหาวิธีทางเอา คือนักวิ่งจะเป็นวัยรุ่นหรือวัยไหนหรือว่าวัยกลางคนหรือว่าอายุมากอ่ะมีบางคนเขาวิ่งดีกว่าเราเขาอะไรทุกอย่างกว่าเราแต่เขาก็ยังพัฒนาตัวเองโดยไม่หยุดไม่หย่อนเราดูเขานะเราจะมายืนอยู่ในวงการวิ่งโดยที่แบบว่าเราไม่พัฒนาตัวเองอ่ะ มันมันเสียดายเวลาซ้อม ที่สำคัญที่สุดอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร
ครับ
อย่าเอาเวลาของตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนโน้นคนนี้คนนั้นหรืออย่าเอาวิธีของตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนโน้นคนนี้เราต้องเอาร่างกายเราเป็นหลักความพร้อมของร่างกายเราเป็นหลัก
ครับ
ตรงนั้นตรงนี้แหละมันมันก็จะดึงเราไปเรื่อยๆเองถ้าเราแบบพิสูจน์แล้วว่าแบบ เราหลงรักมันนะคือหรือถ้าแบบอ่ะวิ่งไปแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันไม่โอเคแต่เวลาเราเราไปตีแบดเออทำไมมันแบบอะไรอย่างเงี้ยไปปุ๊บอ่ะก็ลองหลายๆอย่างก็ได้
ครับ
แล้วเราก็จะรู้เองแหละว่าเราหลงรักสิ่งไหน
ก็คือเริ่มด้วยความสนุก แล้วจะพบความสงบในการวิ่ง
อันอันนี้อันนี้จริงนะ
นะ
เออเราเราก็เราก็ติดวิธีนี้
โอเค ขอบคุณเจ๊มุกมากสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เรามีเป้าหมายชัดเจนเราสัมผัสมันแล้วเราหลงไหลมันแล้วไปปุ๊บมาจะลองให้พอมันก็ไม่ได้